สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนที่รักไดอารี่ของคนสวนกันอีกเช่นเคยนะคะ เช้านี้คุณโพสต์แล้วหรือยังคะ ถ้ายังไม่โพสต์ มาโพสต์พร้อมกับบ้านสวนค่ะ ไปที่คุณกำลังคิดอะไรอยู่ กดเลือกภาพไปที่แกลเลอรี่เลยค่ะ เช้าๆแบบนี้ต้องรีบโพสต์กันเลยนะคะ หาภาพที่คิดว่าสวยและดึงดูดใจที่สุดค่ะ ทำให้คนมาสนใจหยุดดูที่โพสต์ของเราค่ะ ได้แล้วก็กดถัดไป เมื่อกดถัดไปเรียบร้อยจะมาที่หน้าต่างนี้นะคะ ให้เขียนคำอธิบายบอกอะไรสักหน่อยเกี่ยวกับรูปภาพนะคะ ซึ่งเราต้องคิดคำที่จะดึงดูดใจให้คนเข้ามาอ่านและดูภาพของเรานะคะ บ้านสวนได้คำมาแล้วค่ะ เตรียมไว้แล้ว เมื่อตรวจว่าคำอธิบายถูกและภาพถูก ก็กดถัดไปเลยค่ะ กดถัดไป จะมาที่หน้าต่างการตั้งค่าโพสต์ ใครบ้างที่สามารถแสดงความคิดเห็นได้ เขาตั้งค่าไว้ที่สาธารณะนะคะ ส่วนตัวเลือกการกำหนดเวลาก็โพสต์เลย กดโพสต์ ตอนนี้เครื่องกำลังประมวลผลนะคะ เห็นไหมคะ หมุนติ้วๆเลยค่ะ กำลังโพสต์นะคะ จะใช้เวลานิดหน่อยนะคะ สำหรับรูปภาพใช้เวลาไม่นานค่ะ ดังติ้งนะคะ โพสต์เรียบร้อยแล้ว เราเข้าไปดูโพสต์ของเราค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อได้โพสต์แล้วนะคะ ให้กำลังใจตัวเองด้วยการกดถูกใจค่ะ เป็นขวัญกำลังใจให้กับประชากรของช่องเรานะคะ แล้วก็แชร์ไปที่สตอรี่ นี่เป็นโพสต์ที่2 คือการลงสตอรี่ค่ะ ลงแบบว่าประหยัดเวลานะคะ เรากดไปที่แชร์ไปที่สตอรี่ของคุณเลยค่ะ จะแสดงภาพนี้ขึ้นมานะคะ บอกว่าภาพนี้จะปรากฏที่สตอรี่ของเรา มีลูกเล่นให้เล่นเยอะแยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรลงเสียงเพลง เอฟเฟกต์นะคะ ที่อยู่ด้านขวามือค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเล่นไหม บ้านสวนจะทำให้ดูนะคะ การใส่ข้อความเป็นอย่างไร ก็คลิกเข้าไปข้อความนะคะ แล้วก็พิมพ์ค่ะ คิดคำที่น่าจะดึงดูดใจคนให้เข้ามาสนใจอ่านและหยุดดูที่สตอรี่ของเรานะคะ ข้อความก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะคะ เราก็เลื่อนไปเลยค่ะ เลือกว่าชอบแบบไหน ตัวอักษรแบบไหนนะคะ จากนั้นก็เลือกสีค่ะ จะเลือกสียังไง สีแดง สีเหลือง สีฟ้า เอาตามชอบ ได้สีแล้วกดเรียบร้อยค่ะ ตัวอักษรจะอยู่ที่กลางภาพมันไม่สวยนะคะ เลื่อนขึ้นไปอยู่ข้างบนนิดนึงค่ะ หรือจะเลื่อนไปอยู่ทางไหน เอาข้างบนแล้วกันเนาะ ถ้าขนาดมันใหญ่ไปก็บีบให้มันเล็กลงนะคะ เอาบ้านสวนเลือกไว้อยู่ตรงนี้แหละ ตามนี้เลยนะ ถ้าชอบแล้วก็กดแชร์ได้เลยค่ะ จะขึ้นหน้าจอนี้มานะคะ แต่อย่าได้สนใจค่ะ กดไปว่าไม่ใช่ตอนนี้ แชร์ไปที่สตอรี่ของคุณแล้วนะคะ จะขึ้นข้อความแบบนี้มา เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ได้โพสต์ภาพนิ่งแชร์สตอรี่แล้ว เรากดลูกศรกลับมาค่ะ 2 ครั้ง จะขึ้นข้อความมาว่าเลือกได้เยี่ยมเลย สร้างเป็นคลิป reel เลย การสร้างคลิป reel ด้วยรูปภาพของคุณ ช่วยให้คุณดึงดูดกลุ่มเป้าหมาย โดยใช้เนื้อหารูปแบบใหม่ได้ ก็คือจากรูปแบบภาพนิ่งไปเป็นคลิป reels นะคะ เรากดไปที่ดูตัวอย่างเลยค่ะ ก็จะมาที่หน้าซิงค์เพลงนะคะ เราไม่สนใจใส่เพลง เราจะกดข้ามค่ะ เมื่อกดข้ามแล้วจะมาที่หน้าจอนี้นะคะ เราจะกดแก้ไขค่ะ เพื่อที่จะกำหนดความยาวของภาพนิ่งแต่ละภาพนะคะ เริ่มกดที่แก้ไขกันเลยค่ะ จะมาที่หน้านี้นะคะ เขาจะบอกว่าภาพแต่ละภาพมีความยาวเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราอยากจะกำหนดความยาวให้สั้นลง เราก็เลือกภาพภาพนั้นนะคะ ให้เป็นกรอบสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จิ้มไปที่ปลายภาพค่ะ กดค้างไว้และลากเข้ามาค่ะ ต้องการให้ความยาวของภาพยาวกี่วินาที ก็เลือกตามชอบค่ะ ส่วนมากการนำภาพนิ่งมาทำแบบนี้ เราจะไม่ให้ภาพยาวนักนะคะ เพราะว่ามันน่าเบื่อ เราจะทำทุกภาพเลยค่ะ ตอนนี้บ้านสวนทำให้มีความยาวประมาณ 2-3 วินาทีต่อภาพนะคะ ก็จัดการทุกภาพเลยค่ะ ให้สั้นลงนะคะ มาที่ปลายภาพใช้นิ้วกดค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากเข้าไป ตอนนี้บ้านสวนได้ภาพความยาว 6.8 วินาทีค่ะ เราสามารถที่จะแต่งเติมได้นะคะ ตอนนี้บ้านสวนจะเพิ่มภาพเข้าไปในคลิปของเรานะคะ มากดที่บวกเพิ่มนะคะ ก็จะไปที่แกลเลอรี่หรือว่ากล้องก็ได้นะคะ ถ้าไปที่แกลเลอรี่จะเป็นการเลือกภาพเข้ามานะคะ ตามนี้เราก็มาดูภาพที่เราอยากนำเข้านะคะ บ้านสวนขอคลิกเป็นภาพขนมตาลนะคะ เมื่อได้ภาพมาแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ คือลดขนาดภาพให้สั้นลงนะคะ เพื่อให้น่าสนใจ จากนั้นก็เพิ่มอีกนะคะ ถ้าจะเพิ่มภาพหลายๆภาพมาเลือกที่เลือกหลายรายการค่ะ ข้างบนนี้นะคะ เมื่อเลือกหลายรายการแล้ว เราสามารถที่จะเลือกภาพทีเดียวได้หลายรายการนะคะ มันจะปรากฏอยู่ด้านล่าง เป็นแบบนี้นะคะ คุณสามารถตัดต่อแต่งภาพหรือจัดเรียงคลิปในภายหลังได้ เราก็กดถัดไปนะคะ รูปที่เราเลือกก็จะเข้ามาในคลิปของเรานะคะ เราก็มาลดขนาดภาพนะคะ ก็จะประมาณ 2-3 นาทีกำลังน่าชมนะคะ หรือให้สั้นกว่านั้นก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราได้คลิปที่มีความยาว 15 วินาทีนะคะ บ้านสวนจะลองเพิ่ม คลิปที่เป็นอัดวิดีโอมาจากกล้องนะคะ อันนี้ไม่เคยเลยนะ ลองไปด้วยกันค่ะ เขาก็จะให้เราเลือกนะคะว่าอนุญาตให้ใช้กล้องไหมนะคะ เดี๋ยวบ้านสวนจะลองนะว่ามันเป็นอย่างไร อ๋อ เขาให้เราอัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะ จะอัดเป็นภาพทั่วๆไปก็ได้ หรือว่าจะเป็นภาพเราก็ได้นะคะ ตอนนี้บ้านสวนจะอัดเป็นคำพูดไปนะคะ เขาจะมาที่หน้ากล้องตัวนี้ค่ะ จากนั้นมันก็จะมีเครื่องมือให้เล่นนะคะ ข้างบนเป็นแฟลช สามารถเปิดให้แสงสว่างได้นะคะ หรือด้านข้างนะคะ ก็จะมีเมนูเพิ่มเพลง ความเร็ว เอฟเฟกต์นะคะ และฉากเขียว เราสามารถเข้าไปเล่นได้นะคะ เอฟเฟกต์ก็จะทำให้หน้าวิ้งหน้าใสนะคะ ใครที่ตื่นมาหน้าดูไม่จืดจะใส่เอฟเฟกต์ก็ได้นะคะ นี่บ้านสวนก็ใช้เอฟเฟกต์วิ้งวิ้งแพรวๆดูนะคะ ว่าสีหน้าจะเปลี่ยนไปตามเอฟเฟกต์ที่เราเลือกค่ะ แต่ว่าไม่ใส่ดีกว่า มาเลือกไม่ใส่เอฟเฟกต์แล้วกันนะคะ มาค่ะ มาอัดต่อนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่บ้านสวนจะใช้การอัดในกล้องแล้วก็เข้าไปในคลิปนะคะ มาทำพร้อมกันเลยค่ะ ก็กดที่ตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ 1 2 3 เป็นภาพแบบนี้นะคะ ตัวสีแดงๆ ขยาย ขยาย กระจาย กระจายแบบนี้นะคะ คือกำลังอัดเป็นคลิปนะคะ ตอนนี้บ้านสวนก็จะพูดนะคะ เกี่ยวกับว่าทำอะไรกับคลิปนี้นะคะ เป็นการทดสอบนะคะ เมื่อเราได้คลิปที่ต้องการแล้วเราก็กดตรงกลางนะคะ ตัวคลิปก็จะเข้ามาที่คลิปต่อจากภาพนิ่งของเรานะคะ แบบนี้เลยค่ะ โอ้ ในคลิปนี้มีทั้งภาพนิ่งและภาพที่เราอัดวิดีโอนะ ลอง เพลย์นะคะ ว่าคลิปที่เราจะสร้างใหม่นั้นเป็นแบบไหน เราก็ต้องดูว่าความยาวของภาพนั้นดูยาวพอที่จะน่าสนใจหรือยืดยาวเกินไปต้องตัดให้สั้นลงนะคะ พอเป็นภาพแล้วก็มาเป็นคลิปอัดนะคะ มีแบบนี้ทั้งสองอย่างก็เก๋ไก๋น่าสนใจนะคะ เป็นการสร้างความหลากหลายให้คลิปของเราค่ะ ค่ะ เมื่อเป็นที่พอใจแล้วนะคะ เราจะกดไปที่เรียบร้อยค่ะ แต่บ้านสวนยังไม่พอใจค่ะ บ้านสวนอยากสลับภาพนะคะ เรียงลำดับภาพใหม่ ก็มากดที่ตัวนี้เลยค่ะ เรียงลำดับภาพใหม่นะคะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นภาพและคลิปวิดีโอให้เราสลับภาพเรียงไปค่ะ วิธีการก็คือกดค้างไปที่คลิปคลิปนั้นหรือภาพนั้นนะคะ แล้วก็เลื่อนไปในตำแหน่งที่เราต้องการให้เขาอยู่ บ้านสวนจะให้เขาไปอยู่ด้านหน้าสุดนะคะ เราลองมาเพลย์กันนะคะ ว่าเป็นแบบไหน ก็จะเป็นภาพที่บ้านสวนกำลังพูดนะคะ เป็นคลิป จากนั้นต่อจากภาพที่พูดก็จะเป็นภาพนิ่งนะคะ มันก็เป็นการสร้างความหลากหลายให้คลิปของเรานะ ดูน่าสนใจ ส่วนภาพนิ่งตรงนี้ไม่มีเสียงนะคะ บ้านสวนตั้งใจว่าเดี๋ยวจะพากย์เสียงเอานะคะ แต่มาดูเรียงลำดับภาพก่อนว่าเราชอบแล้วหรือยัง เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกดไปที่เรียบร้อยค่ะ พร้อมที่จะอัดเสียง แต่ตอนนี้มันมีประมาณท้ายประโยคนะคะ ที่มีคำที่บ้านสวนอยากตัดออกนะคะ
เราเลือกไปที่ส่วนที่เราจะตัดออกแล้วเราก็กดไปที่
วิธีการตัดออกนะคะ ปลายภาพนะคะ แล้วก็ขยับว่าท่อนไหนที่เราไม่อยากได้นะคะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม เมื่อได้ลำดับภาพของคลิปที่ต้องการแล้วนะคะ กดไปที่เรียบร้อยค่ะ จะกลับสู่หน้านี้นะคะ เราก็จะมาเพิ่มพากย์เสียงในส่วนที่เป็นภาพนิ่งนะคะ จะเลือกเสียงนะคะ เลือกเสียงกดไปที่เพิ่ม voice over นะคะ voice over ก็คือการบันทึกเสียงทับวิดีโอ ตอนนี้เคอร์เซอร์ขีดขาวๆนะคะ อยู่ตรงกลางภาพนะคะ ถ้าเราจะอัดเสียงตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ย เราจะเลื่อนไปที่ข้างหน้า แต่ณตอนนี้คลิปที่อยู่ข้างหน้าบ้านสวนมันเป็นคลิปที่มีคำพูดอยู่แล้ว บ้านสวนจะอัดทับเฉพาะครึ่งหลังที่เป็นภาพนิ่งนะคะ ก็เลือกตำแหน่งขีดขาวๆให้มาอยู่ที่ตรงภาพแรกของภาพนิ่งนะคะ จากนั้นก็จะมากดปุ่มไมโครโฟนที่อยู่ตรงกลางค่ะ กดค้างไว้และพากย์เสียงนะคะ ช่วงนี้เราต้องคิดว่าเราจะใช้คำพูดอะไรนะคะ ที่จะพากย์เสียงอธิบายลงไปในภาพนะคะ เมื่อพร้อมแล้วก็กดแตะที่บันทึกเสียงทับวิดีโอ แล้วก็พูดคำที่เราจะใช้อธิบายภาพนะคะ กดพูดไปให้แถบสีสิ้นสุดคลิปวิดีโอนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้ว เราจะไปเช็คว่าเสียงโอเคไหม ให้กดที่เรียบร้อยค่ะ เสียงก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ ตอนอัดคลิปตัวอย่างนี้บ้านสวนปิดเสียงไว้นะคะ ก็จะไม่ได้ยินเสียงนะ ถึงช่วงที่เป็นภาพนิ่งจะไม่มีเสียงนะคะ บ้านสวนจะพากย์เสียงลงไปค่ะ ก่อนพากย์เสียงขอใส่ข้อความก่อนนะคะ มาเลือกด้านขวามือที่เป็นคำว่าข้อความค่ะ คลิกเข้าไปแล้วก็เริ่มพิมพ์ค่ะ คิดคำที่จะใช้หยุดสายตาคนมองนะคะ เป็นคำที่น่าสนใจและตรงกับคลิปของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทดสอบลง reels และภาพนิ่งนะคะ บ้านสวนก็เลยใช้คำว่าทดสอบลง reels กับภาพนิ่ง เมื่อได้คำอธิบายแล้วก็มาเลือกพื้นหลังแล้วก็เลือกสีนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวอักษรเป็นสีขาวๆ ถ้าอยู่ในพื้นสีขาวเราจะอ่านไม่เห็นนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกพื้นหลังที่เป็นทึบนะคะ ก็จะเป็นพื้นหลังแบบทึบแสงแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบโปร่งแสงหน่อยค่ะ ปกติบ้านสวนจะใช้แบบโปร่งนะคะ โปร่งแสง แล้วเราก็มาเลือกสีค่ะ สีนี่ก็เลือกให้มันเข้ากับภาพคลิปวิดีโอของเรานะคะ หรือภาพนิ่งและกดที่เรียบร้อยค่ะ คำอธิบายจะปรากฏอยู่ตรงกลางภาพตัวใหญ่นะคะ เราเลื่อนไปและลดขนาดภาพได้ค่ะ เลื่อนไปอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ ลดขนาดภาพโดยการใช้ 2 นิ้วบีบนะคะ ให้เล็กลงค่ะ ตามที่มันจะเข้ากับคลิปของเรานะคะ แล้วเลือกวางตำแหน่งข้อความที่ไม่ทับกับภาพนะคะ จากนั้นคลิกถัดไปค่ะ จะมาที่หน้าต่างสร้างคลิป Reels ใหม่นะคะ เราก็เขียนคำอธิบายคลิปของเรานะคะ มาดูการตั้งค่านะคะที่เขากำหนดไว้นะคะ ใครสามารถที่จะดูคลิปของคุณได้บ้าง เขาตั้งไว้เป็นสาธารณะนะคะ และเปิดใช้งานการรีมิกให้ทุกคนรีมิกคลิปของคุณได้ กดแชร์เลยจะมาที่หน้านี้นะคะ มือถือกำลังประมวลผลนะคะ เราก็คลิกเข้าไปดูที่หน้าแรกของเราค่ะ เมื่ออัปโหลดเรียบร้อยแล้วจะขึ้นของข้อความนี้ขึ้นมานะคะ เราก็คลิกเข้าไปดูค่ะ หรือเราไปดูที่หน้าแรกของเราเองก็ได้ค่ะ จะเห็นคลิป Reels ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ การโพสต์ยามเช้าของบ้านสวน ใช้เวลา 20-30 นาทีค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การลงภาพนิ่งในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ และการลงสตอรี่นั้น เราไม่ได้สร้างรายได้ในตรงนี้นะคะ แต่เราจะได้ผู้ติดตามค่ะ เพราะว่าการโพสต์ต่างๆ ทั้งสองอย่างนี้สามารถที่จะดึงดูดผู้คนให้เข้ามาชมที่ช่องเราได้นะคะ ส่วนการลงคลิป Reels นะคะ การลงคลิปยาวและการถ่ายทอดสด จะเป็นตัวสร้างรายได้ให้เราได้จากโฆษณานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลงเช่นกันค่ะ เช้านี้บ้านสวนลงเพียงเท่านี้ก่อน แต่ทั้งวันบ้านสวนจะลงคลิปยาวและถ่ายทอดสดด้วย แล้วเจอกันนะคะ